ตำบลสันป่าเปา ท่านรองนายก หัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องจิตอาสา ทุกท่านครับ พร้อมทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน กับผมรู้สึก เป็นเกียรติ ที่ได้ มาเป็นส่วนหนึ่งในการ ร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้ เพื่อ เป็นการ ร่วมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องใน โอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และวันเฉลิม พระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินี พันปีหลวง สิบสอง สิงหา สองห้าหกแปด ในวันนี้ จากสภาพปัจจุบันเกิดปรากฏการณ์ภาวะโลกร้อน สภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน เนื่องจากทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลาย ซึ่งนับวันจะทวีคูณ ความรุนแรงมากขึ้น สาเหตุเนื่องมาจากการ เพิ่มขึ้นของจำนวนประชากร ทำให้ความต้องการในทรัพยากรธรรมชาติ มีมากขึ้น ส่งผลทำให้พื้นที่สีเขียวลดน้อยลง มีการตัดไม้ทำลายป่าจนเกิน กำลังที่ป่าจะผลิตทรัพยากรธรรมชาติ ขึ้นมาทดแทนได้ทันกับความต้องการของมนุษย์ ดังนั้นการปลูกต้นไม้ จึงมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และ เป็นอย่างมากทำให้ช่วยการสร้างสมดุลทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก่อให้เกิดอากาศบริสุทธิ์ช่วยดูดซับ น้ำไว้สกัด กั้นน้ำ มิให้ไหลบ่าป้องกันการเกิดอุทกภัยมีน้ำเพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภค ครับขอขอบคุณภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วนที่ได้เสียสละกำลังกายกำลังใจ และช่วยกันขับเคลื่อน กิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติในวันนี้ เพื่อสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของการ จัดกิจกรรม ซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องจิตอาสา ในตำบลสันป่าเปาของเรารวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านครับแล้วก็ องค์กรต่างๆนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าจิตอาสา ของตำบลสันป่าเปาของเรายังมีเยอะกว่านี้ ต้องได้แสดงตัวตนนะครับ ซึ่งจิตอาสาในตำบลสันป่าเปาของเรารู้สึกว่าจะเงียบไปเมินละที่จะมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ ก็อยากให้ฟื้นฟูจิตอาสาของแต่ละหมู่บ้านนะครับ ฝากทางผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะครับ ลองเช็คดูว่าที่จิตอาสาของเขาน่ะ มีหมู่บ้านละกี่คนนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ช่วยกันในการพัฒนา ในตำบลสันป่าเปาของเราบอกว่าจะเป็นด้านภูมิทัศน์นะครับ ด้าน ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมในตำบลสันป่าเปาเราเราอยากให้มันเขียวชอุ่มนะครับ ไปทางไหนนะ ก็เห็นความเขียวขจี ไปทั่วทั้งตำบลนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากพ่อแม่ ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ท่านจิตอาสาที่มีเพื่อนเพื่อนอ่ะเป็นจิตอาสาถ้าอย่าลืมกันไปละก้าครับเมินเนาะแต่อย่าเมินนักแกที่มามีกิจกรรมร่วมกันนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรนะครับ ผมขอเปิด การปลูกต้นไม้นะครับ ในวันเฉลิมพระเกียรติในวันนี้ณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะท่านนายกที่ได้กล่าวเปิดโครงการกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ลำดับต่อไปเราก็จะร่วมกันปลูกต้นไม้นะเจ้ามีต้นเงาะหญ้าแฝกนะเจ้า ซึ่งเราขุดหลุมและเตรียม พันธุ์กล้า